มดข่าวพาเพลิน สวัสดีค่ะ รับฟังข่าวสดๆกับมดข่าวพาเพลินนะคะทุกคน นายกอบจ.เมืองคอนเดินหน้าจองวัคซีนซิโนฟาร์มล็อตแรก 100,000 โดสนะคะ ให้ชาวนครศรีค่ะ วันที่ 29 พฤษภาคม 2564 นางกนกพร เดชเดโช นายกองค์การบริหารส่วนจังหวัดนครศรีธรรมราช เปิดเผยว่าจากสถานการณ์การแพร่ระบาดของโควิด-19 ในพื้นที่จังหวัดนครศรีธรรมราช ที่ส่งผลให้เกิดผู้ติดเชื้อสะสมอย่างต่อเนื่องนะคะ ซึ่งกลายเป็นพื้นที่สีแดงที่ต้องควบคุม ตนเองมีความห่วงใยประชาชนชาวนครเป็นอย่างมากค่ะ นอกจากอัดฉีดงบประมาณชุดใหญ่ 3.2 ล้านบาท จัดซื้อเครื่องตรวจสารพันธุกรรมเชื้อไวรัสโคโรนา 2019 ให้โรงพยาบาลมหาราชนครศรีธรรมราชอีก 1.3 ล้านบาทนะคะ จัดซื้อเครื่องเอ็กซเรย์เคลื่อนที่ให้โรงพยาบาลพ่อท่านคล้ายวาจาสิทธิ์อำเภอช้างกลาง แล้วก็ 6.5 แสนบาท ปรับปรุงห้อง Negative Pressure ให้กับโรงพยาบาลเฉลิมพระเกียรติอำเภอเฉลิมพระเกียรติไปแล้วนะคะ ล่าสุดค่ะเตรียมจองวัคซีนทางเลือกซิโนฟาร์มล็อตแรก 100,000 โดส มาให้ชาวนคร ซึ่งวัคซีนซิโนฟาร์มนี้ผ่านการรับรองจากอนามัยโลกแล้วก็อย.อนุมัติเป็นวัคซีนตัวที่ 5 เรียบร้อยแล้วค่ะ ซึ่งเป็นวัคซีนชนิดเชื้อตายใช้ 2 โดส หรือว่า 2 เข็ม ฉีดห่างกัน 20-28 วันนะคะ ซึ่งการขึ้นทะเบียนของอย.เป็นส่วนที่สำคัญมากค่ะ แสดงให้เห็นว่าวัคซีนซิโนฟาร์มมีความปลอดภัย มีประสิทธิภาพน่าเชื่อถือ ทำให้ประชาชนมีวัคซีนใช้ได้อย่างรวดเร็วนะคะ นางสาวกนกพรกล่าวต่ออีกว่าจังหวัดนครศรีธรรมราชนะคะ จะเริ่มฉีดวัคซีนรอบประชาชนวันที่ 7 มิถุนายนนี้เป็นต้นไป โดยอบจ.นครศรีธรรมราชเตรียมเปิดโรงละครอบจ.นครศรีธรรมราช บริเวณสนามหน้าเมืองเป็นสถานที่ฉีดวัคซีนให้กับประชาชนค่ะ ระหว่างนี้ตนได้เดินหน้าลงพื้นที่ประชาสัมพันธ์รณรงค์ให้ประชาชนทั่วจังหวัดนครศรีธรรมราชทั้ง 23 อำเภอ ให้รับการฉีดวัคซีนอย่างต่อเนื่องนะคะ โดยตนและก็คณะผู้บริหารเป็นตัวอย่างรับวัคซีนแล้ว ทุกคนแข็งแรงปกติ จึงขอสร้างความเชื่อมั่นแล้วก็ให้ชาวนครมั่นใจว่าการฉีดวัคซีนปลอดภัยอย่างแน่นอนค่ะ ขอขอบคุณข้อมูลจากข่าวสดค่ะ
ถ้าเพื่อนๆชอบคลิปนี้ฝากกดไลค์และกดกระดิ่งติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้ช่องมดข่าวพาเพลินด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ